สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ เก้า ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยนะครับ จากข้อที่ เจ็ด และข้อที่ แปด สองข้อที่ผ่านมา ผมลืมบอกว่าต่อไปนี้ downbeat จะนับด้วย หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ สำหรับข้อนี้ยังทบทวน Triplet และ หนึ่ง สาม อยู่นะครับ เริ่มเลยนะครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง รอบที่สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง รอบที่สาม หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่สิบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ